สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการใช้ VPN ของ Kaspersky นะครับทั้งใน Windows แล้วก็ในมือถือนะครับ ก็นะครับเปิดขึ้นมานะ อันนี้ถูกใช้งานอยู่ถ้าคุณไม่ใช้งานคุณก็ปิดนี่ แต่ก็ขอแนะนำว่าซื้อมาแล้วก็ต้องควรใช้งาน นะ ก็โดยการตั้งให้มัน เปิดขึ้นมามันก็รันเลยนะ ส่วน ตัวเรื่องเนี่ยก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มันเร็วที่สุดนะครับนะมันก็จะหาทางสแกนได้ ถ้ามันไม่ค่อยเร็วมากแล้วคุณเปิดเนี่ยคุณก็เปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนเป็น นะเปลี่ยนเป็น ปิดนะ ก็อย่างเงี้ยก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ นะ แล้วก็ปิดสักทีนึง นะให้เซิร์ฟเวอร์มัน หาแนวแล้วก็เปิดใหม่ นะมันก็จะเร็วขึ้นนะ โอเคสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือการตั้งค่านะครับ setting นะก็เข้าไป setting ก็อย่างว่านะครับตั้งให้มันเป็น auto หมดแล้วก็ใช้ fastest เร็วที่สุด ตัว Kill Switch คืออะไรตัว Kill Switch ก็คือ ถ้าคือเวลาระหว่างที่คุณท่องเน็ตแล้วมันหลุด VPN มันหลุดปั๊บมันหลุดคนก็จะเห็น IP ของคุณนะ ไอ้ Kill Switch มันก็จะตัดเลยพอ คุณ หลุด VPN มันก็จะตัดไม่ให้ออกเน็ตนะเพราะงั้นก็ควรจะเปิดค่าไว้เลยเพราะเราใช้ VPN แล้วนะเปิดตั้งค่าไว้เลย พอมัน สมมุติว่าเราจะใช้ไปแล้ว VPN มันหลุด ไอ้มันก็จะไม่ส่งข้อมูลออกมันก็จะตัดอินเทอร์เน็ตไปด้วยในตัวนะ พอมันติดใหม่มันก็ค่อยเปิดอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง ควรตั้งค่าแบบนี้นะครับมันจะได้ปกปิด IP ของคุณได้นะ ส่วน smart เนี่ยก็คือมันใช้ในเนี่ยลองดูนะ ก็ให้มันเตือนนะครับเวลาจะใช้เปิด VPN เนี่ยควรจะใช้ในมือถืออย่างยิ่งเลยนะ เวลามันจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือว่าอะไรแล้วแต่นะ มันก็จะเตือนคุณเฮ้ยคุณจะไปล็อกอิน Wi-Fi หรือ Hotspot ตัวนี้แล้วนะตามร้านกาแฟตามปั๊ม คุณมั่นใจนะมันถูกไม่ใช่ว่า เขาตั้ง Wi-Fi หลอกไว้สำหรับแฮกมือถือคุณนะ แต่ถ้า
ครับสิ่งที่เราทดลองทำเมื่อเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ผิดเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำต่อไปเนี่ยกฎหมายก็บอกว่าผิดเต็มๆ
คุณอยากจะ
ครับ
มันผิดพรบคอมที่ทำตรงนี้คือมีเจตนาจะให้ดูกันว่ามันอันตรายแค่ไหนถ้าเราเผลอไปกด เราจะสูญเสียอะไรไปบ้างถ้าเราพลาดแล้วก็เราประมาทเกินไปนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับเชิญเลยครับ
ก็ตอนนี้ในเครื่องผมตอนนี้ก็เขาเรียกว่า รันตัวที่เขาเรียกภาษาเทคนิคเรียก listener นะฮะคือตัวที่รอให้เหยื่อเมื่อเหยื่อติดกับนะฮะลงโปรแกรมลงแอปที่เราส่งไปให้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะสร้างการเชื่อมต่อกลับมา
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่มันเชื่อมกลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหวแล้วเราก็สามารถ เข้าไปทำอะไรได้มากกว่านั้นครับ
ทีมงานผมขอเครื่องนั้นได้ไหมครับเครื่องที่เราลงข้อมูลไว้เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่ทราบนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับ ติดตั้งโปรแกรมเสริมผมต้องรีบติดตั้งครับเพราะว่าเขาวงเล็บว่า
สำคัญมาก
สำคัญมากครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็เปิดเลยนะครับ
ใช่ครับ มันก็จะถามว่าดาวน์โหลดไหมแล้ว
ดาวน์โหลดไฟล์ไหม อุ๊ยต้องรีบครับ
ก็ดาวน์โหลดนะฮะ
ต้องรีบต้องรีบคืออารมณ์เราอยากได้ข้อมูลนะครับก็รีบโหลดเข้ามา
ครับ
นี่มาเลยนะ
เห็นสังเกตบนหน้าจอมาแล้วฮะ ผม เรียกกดดูตอนนี้สิ่งที่มันโชว์อยู่ตอนนี้คือมันบอกว่าเป็น Android 10 ครับก็คือระบบปฏิบัติการของเครื่อง
ครับ ครับ
ของเหยื่อที่กดเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
สมมุติผมอยากจะรู้ว่าเหยื่อของผมเนี่ยเครื่องนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ครับ
ผมก็ไปเรียกดูข้อมูล GPS ได้เลย นะครับ
อ๋อให้เขาบอกเลยว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่ครับก็คือเขาไม่ต้องบอกครับเราไปดึงมาเองเลยครับผม นะฮะเราก็ดึงพิกัด GPS มาปุ๊บแล้วก็เอามาใส่ใน Google Map ได้เลยฮะ ครับ
โอ้โห เขารู้ว่าเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับตัวนี้บอกว่าซอยโพแก้วก็แถวๆนี้แหละฮะ
ครับครับ
ครับก็เป็นตามพิกัด GPS
ครับ
ที่เครื่องอยู่จริง
ครับใช่ครับ
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์รูปภาพสักนิดนึงแล้วกันดีไหมครับ
ครับ
เอาพิมพ์แค่นี้เลยเหรอครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมเปิดดูเนี่ยตอนนี้ ในโฟลเดอร์นี้มีอยู่ 1 2 3 4 รูป
มี4รูปครับ
นะลองดูในแกลเลอรี่มีกี่รูปฮะ
มี4รูปครับ
มี4รูป
มี4รูปครับ
นะครับ
นี่มี4รูป
ก็แล้วดึงไฟล์ออกมาก็ได้ป่ะ
จริงๆคือดึงได้เลยครับ
คือดึงออกมา copy ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ รบกวนพี่ซุปส่องกล้องไปทางคณะกรรมการนิดนึงฮะ
ได้ครับ
โอเคได้ยินเสียงคลิกไหมฮะ
ผมได้ยินเสียงคลิกเหมือนชัตเตอร์
ใช่ฮะ
ครับ
โอเค
อุ้ย snap ได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยไม่ได้เปิดแล้วเปิดภาพขึ้นมาก็จะเห็นเลยว่า
ใช่ฮะ
โอ้โห
โอ้
นั่นหมายความว่า เขา
รู้
ควบคุมกล้องหลังเราได้ด้วย
โอ้โห
นี่ก็คือพูดง่ายๆคือเขาเป็นผู้ใช้คนหนึ่ง เป็นผู้ใช้ที่เราไม่รู้ตัว อาจารย์ครับผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
ครับ
เรา มีหลักง่ายๆในการจำไหมครับว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงเท่าทันยังไงเรื่องนี้
ครับ คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้เลยนะฮะก็คือควรจะคิดก่อนคลิก
ครับ คิดก่อนคลิก
มือถือคุณ
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามัน Wi-Fi มีอะไรก็นะ ก็เลือกดูนะว่า Wi-Fi ตัวนี้ไม่เป็นงานแล้วคุณเชื่อถือมันไหมเชื่อถือก็ทำไปแต่ของผมมันไม่มีใช้มือถือนะมันไม่มีนะ ก็ หลังจาก Kill Switch แล้ว Smart Protection แล้วต่อมาก็ Split อันนี้เหมาะกับ สำหรับโปรแกรม ใน PC นะครับนะ คือเวลาโปรแกรมมันรันเนี่ย มันก็ต้องส่งข้อมูลออกไปข้างนอกด้วยนะ เราก็ไม่อยากให้ข้อมูลบางตัวเนี่ยมันถูกส่งออกไปแล้วก็บล็อกมันซะนะฮะอย่างผมบล็อกไว้บานเบอร์นะ เนี่ยผมใช้ VPN เพื่อให้มันส่งข้อมูลผ่าน VPN แต่ในขณะเดียวกันนะบางตัวเนี่ยถ้าคุณใช้ผ่าน VPN มันจะมีปัญหาใช้งานไม่ได้ก็อย่างพวก LINE เงี้ย คุณก็มาตั้งค่าดู not use VPN แล้วก็เซตค่าซะเนี่ยคุณเลือก select ปั๊บ นะ โปรแกรมทั้งหลายที่ติดอยู่ใน PC คุณก็จะขึ้นมาหมดคุณก็เลือกค่าไปว่า ไอ้ตัวนี้คุณ เนี่ยคุณใช้ผ่าน VPN นะ อีกตัวไม่บางตัวไม่ใช้ผ่าน VPN นะคุณก็เลือกสลับเขาตัวไหนที่มันใช้งาน อย่างไลน์เนี่ยมันใช้ผ่าน VPN มันมีปัญหา อะไรบางตัวเนี่ยนี่คือโปรแกรมนะครับมันจะแยกโปรแกรมกับเว็บไซต์นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็กลับไป ต่อไปก็จะเป็นเว็บไซต์แล้วครับคนนี้ ถ้าเว็บไซต์นี่คือ บางเว็บไซต์เนี่ยเขาไม่ให้ใช้ VPN เลย คุณก็ต้องตั้งค่าเนี่ยแต่เราก็ตั้งค่าไว้อาร์คเวลามันจะเข้าเว็บไซต์แล้วเขาเตือนว่าเรื่อง VPN ก็ให้มันถามซะก่อนนะอย่าไปปล่อยให้มันลอยอย่างนั้นนะ ส่วนเว็บไซต์ที่คุณจะอนุญาตให้เข้าเลยเนี่ยคุณก็เอดชื่อ แล้วก็ไปก๊อปจาก URL มาแปะ นะ เว็บผม อย่างเงี้ย ตัวอย่างเว็บผมนะผมก็เอา ให้มันเข้าเว็บผมโดยไม่ต้องใช้ VPN ผมจะได้ทำงานเร็วๆ แล้วผมก็แปะนะ แล้วก็ผมไม่ใช่เห็นนะเนี่ยมันตรงนี้ด้วยตรงนี้ผมไม่เปิด VPN ผมก็เอง นะไม่ได้มีอะไรชื่อเว็บของผม อยู่ในนี้ พอเข้าเว็บนี้ ก็ผมก็จะรู้ว่า ไอ้หมอเนี่ยมัน IP อะไรล่ะ แต่ผม มันเป็นทุกเว็บไม่ใช่เว็บผมนะ มันเป็นทุกเว็บนะครับถึงบอกว่าการใช้ VPN เนี่ยมันก็สำคัญนะมันจะปกปิดข้อมูล IP คุณโดยหาไม่เจอถ้าคุณไป ignore อย่างเว็บผมเนี่ยเรียบร้อยผมก็รู้ว่า IP คุณเป็นอะไรนะเพราะว่าโปรแกรม มันจะมีระบบ Security ในเว็บอะสามารถเช็ค IP ได้ ซึ่ง บางประเทศเขาห้ามทำแต่มันทำไม่ได้หรอกโปรแกรมมันทำมาแล้ว มันไม่มีใครปิดแล้วครับ เพราะมันไม่ใช่มีคนดีๆอย่างเดียวมันมีพวกแฮกเกอร์พวกอะไรเข้ามาเดี๋ยวเราก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นใครเหมือนกัน ถ้าไอ้หมอนั่นไม่ได้ใช้ VPN ก็เจอตัวนะโอเคนะครับผม ก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ ก็ setting ก็หมดแล้วนะอันนี้อันสุดท้าย นะเว็บไซต์ ภาษาก็นะ แล้วแต่คุณจะเลือกใช้ภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็เลือกมีภาษาไทยด้วย นะ ก็ ถ้าคุณใช้แล้วคุณตั้งไว้อย่างนี้ คุณ จะ restore ไว้นะคุณก็ restore ไว้ ว่าไม่เป็นนี่เป็น full อีกตัวหนึ่งมันไม่เป็น full คุณก็ไปดาวน์โหลดมานะ ส่วน Edition เนี่ยมันเป็นการส่งตัวเสริมอะไรแล้วคุณเปิดนะก็คือสรุปว่าเปิดให้หมดละมันอยู่ที่วิธีการใช้ของคุณไงนะถ้าคุณรู้ซะแล้วมันก็ผมทำคลิปนี้คือมาสอนให้รู้ว่ามันจำเป็นพอคุณเข้าใจซะแล้วมันก็ง่ายนะ ก็ในมือถือก็จะเหมือนกันนะ ในมือถือก็จะเหมือนกันก็จะทำในมือถือให้ดูต่อไป นะ อันนี้ก็จบ PC ต่อไปก็เป็นมือถือใช่ไหม นะมือถือปิดเครื่องก็ เปิดได้ เอาไปหลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่เป็น CQ นะในมือถือก็ นะ ก็นะ VPN อยู่นี่ก็ มือแตะเพื่อเปิดอันนี้มันเปิดอยู่ก็เนี่ยจะปิดยังไงก็จะนะ ผมบอกปิด VPN ตอนนี้ผมจะเปิด นะโอเค ก็เหมือนกันนะครับนะการตั้งค่าก็อยู่ในข้างล่าง การป้องกันอัจฉริยะเขาจะ Wi-Fi เห็นไหม เว็บไซต์เงี้ยนะคุณก็นะถามเนี่ยก็จะตั้งค่าในมือถือละเอียดเลยเห็นไหม ซึ่งใน นั้นไม่ค่อยได้ถามนะเห็นนะเขาตั้งค่าให้ถามให้หมดแหละนะเนี่ยถาม เพราะว่ามันจะได้รักษาความปลอดภัยคุณเผื่อมันเป็นเว็บ ที่มัน ไม่ใช่ธนาคารมาหลอกนะเว็บไซต์ก็เหมือนกันนะ เว็บไซต์ก็เหมือนกัน เอฟก็เหมือนกัน นะ เนี่ย เขาจะมีคู่มือมาให้ว่าให้คุณเชื่อมต่ออย่างไงอะไรครับเว็บที่คุณเชื่อถือแล้วก็ นะคุณอยู่ในเอฟคุณนะ ว่าใช้ผ่าน VPN ไหมนะ การตั้งค่าอื่นๆก็เซิร์ฟเวอร์นะก็เป็นละเอียดอีกขั้นหนึ่งนะ ก็จะเห็นว่าในมือถือนี่ มันก็จะทำให้ละเอียดฝ่าง่ายฝ่าไม่ใช่ละเอียดฝ่าง่ายฝ่าเพื่อจะได้ ให้คุณใช้งานง่ายๆเขานะ มันก็จะรวม F ในเครื่องด้วย นะมันก็จะให้คุณเชื่อมต่อเพื่อว่าให้มันผ่าน VPN เพื่อคุณจะได้ไม่รักษาความเป็นส่วนตัวของคุณนะ เนี่ยผ่าน นะ อย่างเงี้ยคุณก็ติ๊กมันก็ผ่านแล้วนะโอเค ต่อไปก็ ไอ้นี่คือกินลึกสวิตช์นั่นแหละครับเขาเปิดไว้ นะ ที่อธิบายไปแล้วนะ Killing Switch เนี่ยอย่างก็อธิบายในนี้ก็จะมี ขณะที่คุณเล่นอยู่ในห้างสรรพสินค้าทดสอบคุณการสลับการเชื่อมต่อผ่านไวไฟ ก็หมายความว่าผมบอกว่าไอ้ Killing Switch เนี่ย น่าจะเป็นมือถือเพราะว่าไม่มีใครยก PC ออกไปไหนนะ พอถึงเวลาคุณก็เปิดมันนะ ถ้าคุณอยู่ในบ้านมีอะไรแล้วรู้สึกมันช้าคุณก็ปิดมันนะ แล้วก็จะบอกไว้ในมือถือ ไอ้นี่คือ tunneling อ่ะตัวนั้นนะ tunneling ก็ อันนี้ไม่เหมาะกับมือถือเท่าไหร่ นะ ก็คือมัน ในมือถือมันไม่มีโปรแกรมมากมายอย่างใน PC แล้วครับ บางตัวที่เราเอามาในส่วนใหญ่มันก็ฟรีทั้งนั้นนะแล้วมันก็ใช้ได้งั้นนะแต่เราก็ไม่อยากให้ข้อมูลมันออกไปอย่างไฮลุกเนี้ยอะไรเงี้ยคุณก็ ให้มันผ่าน VPN ในไลน์ถ้ามันมีปัญหามันผ่าน VPN แล้วใช้ไม่ได้อย่างเดียวกันก็คือก็ ไปไม่ให้มันผ่าน VPN ซะนะก็เข้าไปตั้งค่าเหมือนกันนะ การแจ้งเตือนก็เหมือนกัน ก็ควรเปิดไว้ทั้งหมดนะแล้วก็ลองเข้าไปข้างหน้ามันก็จะลึกขึ้น มันก็จะไม่ละเอียดขนาด PC นะสังเกตดูนะตรงนี้มันตั้งค่าให้ปิดเปิดง่ายๆ ก็ ค่าจากมือถือนะ โอเค อันนี้ปิดเปิด ก็คล้ายกันนะสำหรับมือถือกับ PC ก็น่าจะไม่มีใครเคยมาสอนนั่นนอกจากคนขายนะ แต่ผมใช้มัน แล้วรู้สึกว่า ถ้าคนไม่รู้เนี่ยจะมีปัญหาในการใช้งานเยอะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับคนใช้ VPN Kaspersky ซึ่งบอกตามตรงนะ VPN ของเจ้าอื่นก็จะต้องมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ย นะ เพราะว่า มันจะมีความช้าไงเวลาคุณเปิดเว็บเปิด เอฟบางตัวขึ้นมาแล้วมันกุ๊กกักกุ๊กกักนะคุณก็ต้องมาปรับที่ VPN เนี่ย เพื่อให้มัน smooth นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้ สวัสดีครับผม